เราอยู่ที่เหล่าตาลักเยาวราชครับ
เราตาลัก อ๋อ
ตลาดเก่าเหรอ
ตลาดเก่าตลาดเก่า
แปลว่า แปลว่าตลาดเก่าเฮียโกนี่คุณมีความรู้เรื่องภาษาจีนมีผมคนเดียวที่ไม่รู้เรื่อง
โอ้ยโก คนสัญชาติเดียวกันสัญชาติเดียวกัน
เราอยู่ที่ตลาดเก่าเยาวราชใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่เห็นอยู่นี่คือศาลเจ้ากวนอู
อ่าศาลเจ้ากวนอูเยาวราชครับ
แล้วมีป้ายเล็กๆด้านล่างเขียนว่าเจ้าพ่อม้า
อ่าเพราะปีนี้ปี
ม้าครับ
ปีม้าชื่อทางนักกษัตริย์คือ
มะเมียครับ
โอเค ปีมะเมียเนี่ย
ครับ
การมาบูชาเจ้าพ่อม้าเนี่ยมันเสริมสร้างสุขภาพความแข็งแรง
อื
เออ
มเพราะว่ามันตรงกับปีนักษัตริย์
หน้าที่การงาน
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยเฮียกึงก็พาเรามา สักการะม้าทรงของ
เจ้าพ่อกวนอู
เจ้าพ่อกวนอู นี่คือศาลเจ้ากวนอู
นี่นะครับเวลาคุณจะมาไหว้เจ้าพ่อม้าเนี่ย
ครับ
ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับก็บูชาด้วยพืชผัก
อ่า
อ๋อ
นี่ไง
มา เอาห้ามยกผักท่านคุณต้องปัก
ทูปปักธูปก่อนแล้วค่อยยกผักไป
เสร็จก่อน นะครับ
นี่ไงเจ้าพ่อมา
เจ้าพ่อม้าจะอยู่ทางพอเราเข้ามาจะอยู่ขวามือ
โอเคครับอ๋อ
นะครับ
เออ
เนี่ยเดี๋ยวคุณดูเครื่องเขาเรียกอะไรเครื่องบรรณาการ
ใช่ใช่
เครื่องบรรณาการก็จะเป็นพวกพืชผักอะไรพวกนี้
ซื้อผักถวายเจ้าพ่อมาจานละยี่สิบครับ
ใช่ครับเอ๊ะทำไมเจ้าพ่อมีสอง สองตัว
นี่นะครับ เจ้าพ่อม้า
องค์ไหนเจ้าพ่อม้าองค์ไหนเอ่อทหารเอกม้าครับ
คนที่ยืนนี่เหรอครับ อ๋อนี่คือทหารเอก
อ๋อแต่เจ้าพ่อม้าคือองค์ใหญ่หรือองค์เล็กองค์ใหญ่
อ๋อเจ้าพ่อม้าองค์ใหญ่
อ๋อลูกเจ้าพ่อม้า
นี่ลูกเจ้าพ่อม้าครับ
อ
อืืม
ม
นี่ไง
อืมงั้นถ้าอันนั้นก็เจ้าพ่อเสือ
อ๋อนี่ครับลูกเสือที่เฮียกึงบอก
ใช่
แล้วมีเต่าด้วย
อันอันนั้นอันนั้นเต่าอันที่เป็นลายลายนะ
ใช่ เนี่ยเนี่ยนี่ก็มีเต่าอยู่
เออ
อันนี้คือลูกเสือ
อันนั้นอันนั้นลายเต่าอ่ะไอ้ที่สีไข่ไก่เนี่ย
ก็ต้องเต่าแหละครับ ก็มีเทพเจ้าโชคลาภด้วย
อืม ใช่
นี่ครับ
คือถ้าตามตำแหน่งของศาลเจ้าเวลามาไหว้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนี่คือจุดที่สามเว้ย
อ่าก็คือตามอย่างที่คุณบอกว่าสมมติเวลาเรามา
ใช่ เพียงแต่ปีนี้มันเป็นปีพิเศษที่เราจะมาโฟกัสเรื่องเจ้าพ่อม้าอย่างเดียว
ใช่ใช่แต่ว่ามันก็เป็นอย่าง อย่างที่คุณบอกคือปกติมาถึงเนี่ย
อืม
เราก็ต้องไหว้ฟ้าดินก่อนแล้วก็ไหว้เจ้าแล้วก็มาไหว้ไล่ลำดับกันไปถูกไหม
ใช่ ไล่ลำดับความสำคัญของ
ครับ
นะ เนี่ยอันเนี้ยกีกงแล้วเนี่ยไหว้ฟ้าดินนี่
แล้วก็อันเนี้ย เฮ้ยนี่ขนาด ศาลเล็กๆนะ
อืม
ผมชอบ